สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งวีสองตอนนี้ก็ถือชุดหาเจ้าบ่าวนะคะอ่ะดูเบื้องหลังกัน
เจ้าบ่าวหนูหาย
ผัวหาย
ผัวหาย
วิ่งตามหาผู้ค่ะ ผู้หายนะคะ นี่ก็ ใครอยากได้เจ้าสาวก็มารับตัวด่วนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินสวูสเวงงมากเลยค่ะ
พ่อกระซี
<laughs> ผู้หายนะคะ มาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่ที่สนามช้างอารีนา
คือพระเอกลิเกเลยวะ
เขาสตาร์ทรถคันใดคัน
โอเค
ใกล้ๆกันก็เจ้าล่ะ
มองไหนครับ
ค่ะ
คนที่ไหนดิ
อ่าแล้วแต่พี่เลย
คนทุกที่นะคะ
อ่า มันตรงไหนคะ
ผมพูด ว่าว่าว่าอีสานนะผมคิดคิดว่าว่าเขมร
อ๋อ รถคอมเมนต์
อืม
โอเคค่ะ มุมไหนก่อนคะพี่ยา
นี่ตรงนี้แหละใกล้ๆนี่แหละ
โอเคค่ะ มาสั่งทางนี้ค่ะ
เป็นตรงโล่งๆนะตรงกลางนั่นแหละ
นี่เนาะ
ก็
เออตรงนี้แหละ
วันนี้
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไปใส่ที่นู่น
พี่สาวพี่สาว พี่สาวกับพี่ชายนะคะ
พี่สาวครับพี่ชาย
กินกันจ่อๆแหละไม่ต้องกินกัน
อืม อ่าตรงนี้แหละโอ้วันนี้คนเงียบมาก
อันนี้เป็นพี่ชายเสียดมค่ะ อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับสลอเอง
ใช่
น้องมิวออกมาก่อนค่ะ ส่วนเกิน
พี่มิวมานี่
<laughs> มิวน้องมิวถ่ายทีหลัง ให้ย่าอุ้ยถ่ายก่อน เราไปรอข้างนอกก่อน หนึ่งสอง
จะสาวก้าวขาขึ้นมาหนึ่งก้าวข้างหน้า
ทนไม่ออกก็ได้
ถอดแมสด้วย
ยกส้นมาที่ยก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 ส้นมาที่
วันนี้น้องโบ๊ทก็มา
มาจะมามา ชิดหน่อยชิดหน่อยจะมามาจากแถวไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะวันนี้
แถวเป็นแถวครับ
ฮะ
ฮะ
ใกล้ๆกันค่ะ
ที่ไหนครับ
เขาดินเหนือโคกสว่าง
เขาเขาดิน
ค่ะ
คดิน
บ้านเปียกค่ะ
อ่ะ มือมาเอามามือวันนี้
เก็บทุกรายละเอียด
มือมาทางนี้มือมาทางนี้อ่าอย่างนี้แหละโอเคใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยเอาเอาเอวเข้าไปหาเจ้าบ่าวหน่อย เจ้าบ่าว
เออจิสิไหมมึงสิไหมนี่ไหมเออเห็นเป็นบอนี่ไหม
ขามาทางนี้ เจ้าสาวเอามือวางบนนี้ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
ดักงอนด้วยทำดักงอนงอนอ่ะ มันจะได้แบบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออน่ะแบบเอออย่างเงี้ยแบบ เออแบบ เออ
เช็ดอกเช็ดอกนี่ประมาณนี้นี่ผมเนี่ย อ่ะจริงจริงจริง ยกยกนี่
เอาเอาช่วงนี้ขาเข้าไปอย่างนี้
เออ เริ่มเช็ดอกอืม
ไอ้แล้วก็ก้นกระดกตูดกระดกออกมาเฮ้ย
จะเอาขาประมาณนี้
ตาย
นี่ตอนหลังนี้ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตอนนี้ผมพูดจริง โอเค
อืม
ตายมาก
แล้วยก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 ส้นยกส้น
เออ
เออ ใกล้ๆกันเลยตัวใกล้ๆจะมาขยับเข้าหาเข้าหา
เป็นเป็นอะไรที่อยากหัวมากนะคะ
นี่ฮะ เออตัวนี้ตัวนี้เอง โอเคได้แล้ว
อืม
อาจจะบอกเราขยับขยับเข้าหน้าข้างในเท้า อืมปิดไปเท้านี่ ปิดไปเท้านี่ เอาได้ผลนะอ่ะถ่ายเลยเยี่ยม
กล้องกล้องไปเอากล้องมาไป
หนึ่งสอง
เร็ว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 
มันหักลงได้นี่ มันหักลงเลย
แสงจะหมดแสงจะหมด
ช่วยจับผมด้วยผมกลัวล้ม
ค่ะ
ผมสงสารจับให้ผมด้วยจับเฉยๆให้เลย มามามา
ไม่เคยว่าง
เอาอะไรเอาพี่เหรอ
เอานี้ อ่ะทดสอบก่อนนะครับ นั่นแหละเยี่ยม
เอาไปเอาไปกี่ตัว
สองตัวก็ได้เปิดมา
ขาวที่สุดเลยนะคะ
ทดสอบก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ
ซบน้ำเด้อ
อย่าเพิ่งซบอย่าเพิ่งซบ อ่ะมองกล้องนะยิ้มด้วย หนึ่งสองสาม อ่ะยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอาอีกนะครับ ทดสอบก่อนนะครับโอเคหนึ่งสอง หนึ่งยิงสองเจ้าสาวเจ้าสาวอิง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 แก้มหน่อยนั่นแหละเจ้าบ่าวโน้มโน้มโน้มไปหอมตรง
เอามาเจ้าบ่าวเอาจมูกจมูกหอมนี่ค่ะจมูกหอม
ตรงนี้ตรงนี้หนึ่ง
อืม
เยี่ยมครับโน้มโน้มตัวไปเลยโน้มตัวไปเลย
โน้มไปอีกโน้มโน้มตัวเจ้าบ่าวเข้าไปอีกค่ะ
นั่นแหละเจ้าสาวเอียงแค่เอียงแก้มนิดหน่อยโอเคเยี่ยม เจ้าบ่าวเงยหน้านิดนึงแล้ว นั่นแหละโน้มโน้มโน้มหัวเข้าไปเลยครับ ยิ้มด้วยนะครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองครับโอเคอ่ะเปลี่ยนท่าไปเปลี่ยนมุมไป
อืม ณตรงนี้ก็อยู่ที่สนามไอโมบายสเตเดียมนะโอ้ช้างช้างอารีนา
โมโมโมกินไง
บอกพิษ โมคะเน่
หมองไหน
มานะตัวนะตัวนะตัวนะกับตัวตู้
อืม เขาท้องเขาท้องคอมเมนต์ครับ
ไปค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะจุดนี้เลยค่ะ
เห็นปลายปราสาท แก้วเลยพี่น้อง
หลานสายใหม่นะ
บอกไปทั่วทีบเนาะตะกงนี่ก็ได้
ก็มันอยู่ระแวกแถวนั้นเนาะผมก็มั่วซั่วแล้ว <laughs> คุณ ปาชี
ก็นั่นแหละเลยน้องน้ำขุนไป
เออก็เป็นโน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 นสง่า
ค่ะ นนสวา
เออโนนสว่างที่
โคกสว่าง
ที่มันมี
พี่มิว
ป่าไม้อยู่
พี่มาตีลังกา
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่ตรงนั้นนะ
ไปเลี้ยวฝั่งนี้
ที่ว่าตรงป่าไม้
น้องมิวมานี่ค่ะ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
อ่าทีนี้ หันหน้าหันหน้าอ่าโอเคหันหน้าหันหน้าหากัน
มาตรงนี้เรามาตรงนี้
เดี๋ยวเขาคิดก่อนตรงนี้ครับนี่โอเอว
ขามาก่อน
เอวนี่จับเอว
ยกส้นนิดนึงค่ะยกส้นนิด
นี่โอบคอโอบคอ
เจ้าสาวเหยียบ
โอบคอ
โอเคได้แล้ว
มือมือมือประมาณนี้ใช่ไหมเจ้าสาวมือล้อมคอ
เอ้ย
สาวแล้วบิดหน้าทางนี้หน่อยบิดหน้าทางนี้บิดหน้าผมบิดหน้า นี่ตามตามนี่ตามตาม บ่าวอ่ะ บ่าวน้มนมตัวไป
แล้ว
เดี๋ยวขาไม่ต้องกลางขนาดนั้น โอ้โห
<laughs> รีบค่ะ เพราะว่ามาค่ำ
รีบเดี๋ยวกลัว
กลัวกลัวกลัวหมดเวลาเลยรีบ
มันจะหมด อันนี้
หมดแสง
ถอยหลังถอยหลัง ยกส้นยกส้น
เพราะว่าสนามเขาให้ถ่ายถึงหกโมงเย็นแล้วเราต้องเอาบัตร
อันนี้ไปไปไปเท้านี่หน่อย
อ๋อ
เอาบัตรประชาชนไว้กับเขา
โอเค อ่ะน้องน้องพอมาหอมมาหอม มือมือจะสาวมือประสานประมาณนี้ นั่นแหละมือประสานคออย่างนี้นี่กากบาทนก เจ้าบ่าวนกนกไปหาเจ้าสาวเลยเจ้าสาววิ่งตามทางนี้ เจ้าบ่าวนี่นกตรงนี้ตรงนี้ เยอะไปเจ้าบ่าวขยับเข้าใกล้นิดนึงก็ได้
จะบอกขยับตัวเข้าไปเลยจ้ะ
เออได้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 
นี่งอเข่างี้แหละดีแล้ว
อืม
ค่ะ ประมาณนี้แหละ
สวยไหนกล้องผม
สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
สีเหลืองพุ่นอยู่พุ่น
นี่นี่นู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  อันนี้ปิดแล้ว
อันนี้ก็เป็นงานงานแต่งที่ ได้ได้แต่งตอนเช้าเลิกตอน บอกว่าแต่งตอนเช้าก็แต่งเลยค่ะไปหาชุด หาชุดเสร็จปุ๊บ แต่งหน้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งต่อเลยเขาก็งงคือกันนะเอาเออ
จับหน้าได้ไหม
แบบวันเดียวเลยน่ะ
วัด
โอเคไหม
อ่ะอย่างนั้นแหละจะมาเอานมนมตัวหอมตรงนี้หน่อยนี่
ดีจังเลย
หอมตรงนี้หอมตรงนี้
อืม
เกือบถึงนมอีกนมอีก
ผมหมด
โอเคจะบอกไงหน้านิดนึงไงหน้าเจ้าสาวลงลงลงตัวไปอีกโอเค เยี่ยม แอดอกอย่างนี้แหละถูกแล้ว
อย่ายิ้มเยอะยิ้มเบา
เฮ้ย
ยิ้มนิดนิด
หายใจก่อน
จิกกล้องเลยค่ะจิกกล้อง
คนมาจับนี่ผมได้แล้วคนหนึ่งแล้วกลัว
เดี๋ยวไปจับเองเดี๋ยวไปจับเอง
กลัวกลัวลมมา
ได้ช็อตนั้นเลยพอดีเลยนะสวย
อืม มัวแต่ไปอยู่ตรงนู้น
หนึ่งสอง
กัดไม่ออก
งึดชึงเลย งึดชึงแปลว่าอะไร ปนรับหนึ่งเรื่องเต้ เขาว่าว่าว่าแต่
เขาเป็นคนไพบูลย์ใช่ไหม
อีสาน
ใช่
หนึ่งสอง
โอ้เกือบเดินไปแล้ว
เยี่ยมครับ แป๊บนึงนะครับลดแสงลงหน่อย
โอ้ยกล้องงาม
ผมหายใจซึซาซึซาแล้ว นับนะครับหนึ่งสอง โอ้สวย คุณเอาไฟนั้นไปส่องมาจากข้างหลังอย่าเพิ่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 งท่าเดิมท่าเดิม
ขอโทษนะขอโทษนะ
ท่าเดิมนะคะ
ไหนดูดิ
อันนี้โน้ตปะ
หนึ่งสอง
เอสเอส
เอส
สาม โอ้ไฟหลอด กดตรงนี้ลงเออเนี่ย อาจจะมาถือถือดอกไม้ทางนู้นหน่อยส้มช่วยหน่อย มือฝั่งนู้นถือดอกไม้ อ่า
ฉันจะทำอย่างเขา
ประมาณนี้
โอเคโอเค จับนี้นึงก็ได้ ผมใช้กล้องนู้น
หืมดอกไม้แม่แบบพักหัวแห้งอ่ะ
อืม
อันนี้บ่ได้ใส่มัด
โดนแล้ว
โดนเติมแล้วจ้ะ
ส่วนมากผมจะให้ร้านเอามา นี่ของผมเอง ผมซื้อไว้นานแล้ว
ซื้อแหวนแต่สอง
มิวมานี่ลูก
โอเค
สามปีที่แล้ว
เยี่ยม มองกล้องก่อนจะสาวซบไหล่ซบไหล่นิดนึงสิแล้วก็มองกล้อง จะยิ้มด้วยนะครับ จะบ่าวรู้กระเป๋าดีกว่ามาฝนลองลองดูสิ
กระเป๋ากางเกง
ฝั่งไหนคะ
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
กระเป๋ากางเกง
ฝั่งนี้ล้วง เจ้าบ่าวล้วงให้เอานิ้วโป้งขึ้นมาเอาเข้าไปเข้าไปสี่นิ้วเอานิ้วโป้งออกมานิ้วเดียว
เออนั่นแหละเท่จน
ค่ะเดี๋ยวขอนิ้วโป้งเจ้าบ่าวนะ
อันนี้โป้อันนี้โป้
อ่าเอาแต่นิ้วโป้งออกมา โอเคค่ะ
โอเค
อ่ะเจ้าสาวเกาะ เกาะแล้วก็อ่าอันนี้ลง ข้อมือลง
อาเยี่ยมจะสาวซบได้ คนดึง
เจ้าสาว
อ่ะพอพอพอ
โอเคพอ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 
วิวสวยมากเลยค่ะตรงนี้
นี่จับ จะให้ เจ้าบ่าวกระโปรงนี้ครับ เราจับกระโปรง
เจ้าบ่าวคะ เจ้าบ่าวมานี่เลยมากอดเจ้าสาวพยายามใกล้เลยชิดๆกันเลยชิดๆกันเลย เดี๋ยวเป็น
โอ้ตรงนี้สวยนะ
เจ้าสาวเอามือมากอดคอเจ้าบ่าว แล้วเจ้าบ่าวหันหน้ามาหาเจ้าสาว
ขอตรงสะโพกอะงอนสะโพกกับหลัง ลองก้าวขา
ข้าวขาข้างไหนสะโพกถึงจะจับ
สับสับสับ ลอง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 ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละฝน
ให้สะโพกขึ้นเนาะ
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้แล้วแล้วลองถ้าถ้ายก
ฝั่งนี้ ยกส้น
ยกส้น
แล้วลองสับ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 ลองสับดูลองสับดู ลองสับดู
นี่เอ็นเอ็นพอเอ็นได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ทางนู้นเลยฝน
ต้องเอ็นทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ
กงดักอ่ะ เออ
เยอะ
ต้อง
พักขาข้างนี้ให้สะโพกมันขึ้น
เฮ้ย
พักขาข้างนี้แล้วก็ดันสะโพกขึ้นก็คือ
เฮ้ยอยู่ข้างหลังนี่ เฮ้ยต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถึงมันจะขึ้น
ได้ ใช่ใช่ได้พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่เห็นตรงสะโพกอยู่
โอเค
ได้ยัง
ได้ไม่ได้คนมาดูสิ
เดี๋ยวดูนะคะ
ได้นะไม่ได้นะ
ถ้าจะบอกขอน่ารัก
เจ้าต้องบิดตัวมานี่ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่เฉยๆก่อน
ขาขาเจ้าบ่าว
บิดขานู่นด้วย บิดขามาเจ้าบ่าวไป ต้องต้องลงกระเป๋าพี่ว่านะฝน
ดึงขึ้นมา
ต้องลงกระเป๋าฝน
ลงกระเป๋า
เราลงกระเป๋าทางนี้ ลองสับขาก้าวขานี้ไปข้างหลังก้าวโอเคอย่างนี้แหละโอเคได้แล้ว เอาลงกระเป๋าบิดหน้ามองหากันหน่อย
เจ้าสาวเอา
อย่ายิ้มแห้งมันเห็นเหนียงมันออก
เอามือประมาณว่า ดึงคอเจ้าบ่าวมาจะให้หอมตัวเองอ่ะ
โอเค
อืม
เจ้าบ่าวดึงมือออกอีกดึงออกว่าขยับไปทางนู้นอีกขยับไปทางนู้นอีกสับเข้าไปทางนู้น โอเค แล้วก็บิดหน้ามาหาเจ้าสาว
ขอสเต็ปขาเจ้าบ่าวเหมือนเดิมค่ะ
บิดปลายเท้าทางนี้ฝนบิดมาทางนี้
ขอโทษนะบึ๊บ
โอเคเอาเข้าไปอีก ไม่ต้องยกไม่ต้องยกส้นสิไม่ต้องยกส้นโอเคประมาณนี้อืม บิดหน้ามองกันเลยครับ โน้มมาข้างหน้าหน่อย โน้มลงอีกเจ้าบ่าวโน้มลงอีกเอาได้แล้วฝนได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วกระโปรงมา เอาไฟเข้าฝนฝน
กระโปรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาไฟไฟเข้าตรงนี้ นิดนึงเอาละประมาณนั้นแหละ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคผมมีอะไรอีกไหม
หันหลังเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวหันหลัง
อาจะบอกครับจะจะสาวอย่างนี้แหละจะสาวอย่างนี้แหละ
หันหลังหันหลังมาดู
ได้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 
เจ้าบ่าวเอามือนี้มากอดกอดนี้
เจ้าสาวท่าเดิมเจ้าสาวท่าเดิม
ไอ้เจ้าสาวท่าเดิมเจ้าบ่าวหันหลังเลยค่ะหันหลังให้กล้องเลยค่ะอ่าเอามือนี้กอดเอวเจ้าสาว เจ้าสาวเอามือนี้ไว้ตรงหน้าอกได้ไหมคะไว้ตรงหน้าอก